จังหวัดแม่สอดณบัดนีโยคีพราหมณ์ทุกแห่งหนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นดับธรรมอันล้ำเลิศธรรมสวนกาโล ซึ่งเป็น ภะคะวะโต อะระหะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ คะรุปิจะ รวย นะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตาถามิ และสรรพกิจทั้งหลาย โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ในที่พราหมณ์ได้บอกไว้ว่าทำบุญทั้งหลาย สัตว์และให้กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกๆท่านองค์พญาครุฑจะขออัญเชิญเทพยดาฟ้าพญาครุฑ อุกากานัง ห้าสิบปีพอดี ห้าสิบปีมาแล้วนะครับยังไม่ได้ทำพิธีการอย่างนี้อีกจนกระทั่งเชิญพญาครุฑมานี้จะเป็นศักดิ์ศรีให้แก่ อุรุณมัต แต่ชีวิตดี ทุกวันให้มีสง่าราศี สวัสดีลาโภ พุทธังเมตตาธัมมังเมตตา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา